Passt schon. Oh, bist du schnell, hä?
จ้า
Schauen wir mal.
ค่ะ มื้อนี้ป้าอยู่กับลุงจอดไปซื้อของมาได้บ้านผักมาค่ะเพื่อนเบิ่งลุงจอดกำลังสิแกะกล่องเนาะค่ะลุงจอดเห็นลุงจอดเฝ้าเอาเลย <laughs> เหลืออยู่สองอันค่ะ ไปซื้อของมา
Das ist hier geklebt. Das ist zugeklebt. Mal gucken, was das alles ist hier. Mal zuletzt. Ah, ja.
ฮะ มาชมกันค่ะว่าลุงจอดสิ <laughs> ประกอบแบบใดกันบ้านพักนี่ป้ายุซื้อมาก็บ่แพงหรอกค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าลดราคาเนาะมันเหลือสองอันนะเขาเจ้า ลดราคา
Guck mal, ist schon kaputt, hey. Guck mal, schon verbogen hier alles.
โอ้ยพลาสติกนะ
Ja.
อ๋อ
Ja, das ist Standard. Plastik. Das muss immer nach unten zeigen.
ลุงจอยว่าสิมาประกอบให้นะให้ไปอยู่ท้ายวิดีโอเพิ่นไหมพูดแม่สิหันไปประกอบทางอื่นเพิ่นไหมโอ้ยเออมันก็บ่เห็นโดนลุงจอด
Oi,
<laughs>
oi, oi.
เออประกอบแล้วสิไป <laughs> สิมาหันกลใส่วิดีโอจังไดเนาะก็ <laughs> หัน ทางหน้ามาด้วย
1, 2, 3, 4.
เนาะ เออ FC ก็อยากเห็นนะซื้อมาในราคา500หรือ600นี่บาทเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนนี่ Da Design Stelle, ne? Ich mag die Pflanzen nicht oder?
Oh, du meinst.
Ja, mag ich nicht.
Der ist ein bisschen gelber geworden, ne? Bauhausqualität.
Naja.
Ah ja, werden wir schon hinkriegen.
Du weißt schon was.
Ja, aber besser wäre es einzeln gewesen und dann zusammenstecken, weißt du? Ja, aber das kann man immer wieder abmachen. Und gut ist. Oh oh. Genau das habe ich mir gedacht, hey.
เนาะค่ะเนาะ ป้ายุโชคดีอยู่ได้ลุงจอดนี่ลุงจอดเลาเป็นช่างแล้วเลาเฮ็ดได้หลายอย่างอะค่ะเพื่อนบ้านนี้
Locker lock.
ลุงจอดเลาก็ซ่อมเองได้หลายค่ะเพราะ เลาเป็นช่างเนาะค่ะเนาะช่างหลายอย่างคันแม่นจ้างช่างนี่หมดเงินหลายเดะค่ะเพื่อน หมดเงินหลายอีหลีเพราะว่าซื้ออุปกรณ์นี่มันสิบ่แพงเนาะแต่ว่าค่าช่างอยู่นี่แพงแพงบ่คือบ้านเราอะนะ ค่าช่างเขาเจ้าก็คิดเป็นชั่วโมงค่ะ บ้านเรานี่คิดเป็นมื้อเนาะมื้อหนึ่งมื้อละ300จั่งซี้นะโอ้อยู่นี่มื้อหนึ่งมื้อละ มื้ออยู่นี่นี่จ้างเป็นชั่วโมงแล้วก็ เขาเจ้าเดินค่าเดินทางอีกเดะค่ะเขาเจ้าออกจากบ้านมาแล้วมาถึงบ้านเรานี่ ใช้เวลาจักนาทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงเราก็ต้องได้เสีย ค่าแรงให้เขาเจ้าเดะค่ะเขาเจ้าก็คิดเอานะอยู่นี่เนาะ เอาเฮ็ด <laughs> เฮ็ดอะไร <laughs> ป้ายุว่าให้ช่วยบ่โอ้เพิ่นเฮ็ดเองค่ะเพิ่นคันป้ายุไปช่วยจั่งซี้มันเกะกะเพิ่นเพิ่นมักชอบเฮ็ดผู้เดียวนะ เฮ็ดอิหยังเพิ่นชอบเฮ็ดผู้เดียวเลย เราไปช่วยจั่งซี้เกะกะเพิ่น เลาเป็นคนแบบที่ว่าคันเฮ็ดอิหยังนี่ชอบเฮ็ดคนเดียวอะนะ ค่ะคันบ่นั่นอีหลีสิบ่เอิ้นเราช่วยเดะค่ะ จับช่วยนะ ค่ะ เป็นช่างค่ะ ซ่อมแซมบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อู้ได้หมดค่ะ
Guck mal.
โอ้ <laughs>
Haare.
ค่ะ ประกอบแล้วสิเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ ป้ายุก็สิเอาพวกต้นกล้าเข้าใส่ในหั้นเนาะค่ะเนาะ Ich brauchst du oder nicht? Ich brauchst du.
So scheppig.
ฟักทองค่ะ ถั่ว หลายอย่างเลยค่ะ แตงกวานะคะ ซูชินี อู้ เยอะค่ะ ป้ายุเพาะเยอะเลย พริกเนาะค่ะเนาะ พริก เบี้ยพริกก็มีค่ะ สลัดต่างๆเนาะค่ะ อยากได้เมล็ดแมงลักมาปลูก แต่หาบ่ยังบ่ทันได้ได้ค่ะเพื่อน ป้ายุหาอยู่ ยังบ่ทันได้ได้เมล็ดแมงลักเนาะค่ะเนาะ อยากได้มาเพาะบ่มี หาซื้อบ่ได้ค่ะ บ้านผักป้ายุ ค่ะ พริกกำลังงามค่ะ ป้ายุเพาะเนาะค่ะเนาะ พอดีละนา <laughs> พอดีอีกเดือนกว่าก็ได้เอาออกปลูกข้างนอกค่ะ นี่ ค่ะเนาะ อันนี้มะเขือเทศค่ะ อันนี้มะเขือเทศป้ายุตัดกิ่งมั้งนะคะ ค่ะ โอ้ย ดีใจภูมิใจที่เอามาเพาะชำเขาติดเนาะค่ะเนาะ บ่ตายนะ